นี่โอ้โห เสียงท่อโมริวากิ เพราะมาก มีชาวต่างชาติอีกแล้ว สวัสดีครับผม <laughs> ใส่ท่อโมริวากิด้วย โคตรแจ๋วอะโหดูท่าเขาเทโค้งดิ
มีคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้
<laughs>
เก่งมากเลยอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมฟีนมนัสเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายหายหน้าหายตาห่างเหินและเหินห่างไปนานมาก วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับ cb หกห้าศูนย์ F เดี๋ยวจะไปขี่รถเล่นกันนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานาน เดี๋ยวให้ชาวต่างชาติตามท้ายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าถิ่น เอ้ยท่อเราไฟยิงอ่ะคันนี้คุ้นๆนะเนี่ยท่อไฟยิงเนี่ย น้องใหม่ท่อไฟยิงนะ จริงๆก็ไม่ใช่น้องใหม่นะครับ เรารู้จักเขากันดีนะฮะ เจ้าแซกสามสามแปดแปดกลับมาแล้ว นี่โอ้โห เสียงท่อโมริวากิ เพราะมาก ท่อไฟยิงด้วย ไฟยิง นำเลยนำเลยพี่ไม่รู้ทาง ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ออกมาขี่กันเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำงานนะจ๊ะ มีชาวต่างชาติอีกแล้ว สวัสดีครับผม <laughs> ทักทายชาวต่างชาติ คือตอนนี้คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องแล้วอะ
เงียบเลยอ่ะ พ่อเงียบเลยเจอรถแท็ก
เออเสียงโคตรดังอะท่อยิงไฟด้วย แม่คันนี้นี่ไม่ได้เจอนาน ลั่นเหมือนเดิม เอ้ยเขาไปแล้ว ทำไมมันลั่นกันจังเลยวะ <laughs> เอ้ยมันขับกันรอต่างชาติด้วย โหขับกันไม่รอเลยมีชาวต่างชาติตามมานะ โอ้โหเสียงปวดร้าว ดูดูดูท่อเขายิงไฟตลอดเวลา ดูท่อเขา แม่ท่อเขานี่ขยันยิงไฟดีจริงๆ ไปไหนกันเนี่ย โอ้ไปแล้วครับชาวต่างชาติเขาเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โอ้โห รถเขาลั่นดีแฮะ คือชาวต่างชาติเนี่ยเขาเพิ่งมาอยู่ไทยได้สามอาทิตย์นะครับ แล้วก็เขาทักมาหาคุณแซก ก็เลยไปหาเช่ารถมารถเขานี่เป็นรถเช่านะ ผมเพิ่งรู้ว่ามีบริการเช่ารถบิ๊กไบค์ด้วย แล้วไอ้แซกไปไหนแล้ว โอ้ลั่นจังวะ ได้ยินเสียง แซด เอ็กซ์ สิบ คันเดียวเลยอะตอนเนี้ย ลั่นเหลือเกินนะพ่อคุณ น้องใหม่ น้องใหม่ ทำไมน้องใหม่ขับเร็วจังอะครับ
หัดขับครับ
ทำไมน้องใหม่ขับเร็วจัง
ขับครับ
โอ้เพิ่งหัดขับ
หัดขับบนถนนนะครับ
โอ้โห เพิ่งหัดขับแล้วเอาเอาซะกูตามไม่ทันเลย เอาอีกแล้ว นี่ครับแก๊งสเตอร์จาก เพื่อนใหม่ของเราแก๊งสเตอร์จากเอ่อประเทศอะไรนะฟินแลนด์ โอ้โหเนี่ยดูดิรถ ซี บี อาร์ ให้เช่าอ่ะคือเขาให้ชาวต่างชาติเช่านะแล้วคือแบบ ใส่ท่อโมริวากิด้วยโคตรแจ๋วอ่ะโหดูท่าเขาเทโค้งดิ โคตรเจ๋ง คือจากที่พูดคุยคร่าวๆนะเขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะมีบิ๊กไบค์เยอะมาก ใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ยเราเจอแสงอุษา แสงอุษาทางสนุกอยู่ข้างในครับทุกคน <laughs> เฮ้ยข้างในมีแสงอุษา <laughs> แสงอุษาแท่งปู <laughs> เอาไปแล้ว ปัง <laughs> ใส่รองเท้าแตะ โอ้โห แม่คือเราไม่ได้เจอกับเจ้าแซกนานนะท่อลั่นเหมือนเดิม ไปไปเดี๋ยวดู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 นะเดี๋ยวดูพวกเขาออกตัวกันนะดู ไปแล้วโมริวากิไปแล้ว ซี บี อาร์ ท่อโมริวากิ รอกูดู <laughs> รอค่อยด้วยเด้อ นี่เขาจะไปไหนกันเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะ รอคอยด้วยรอคอยด้วย มาออกตัวโหดกันทุกไฟแดงนะไม่ได้นะ ไปอีกแล้วนะไปอีกแล้ว โอ้ยไม่ตามก็ไม่ได้นะไม่รู้ทาง ไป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  โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่ไหนวะเนี่ย ไปเลยครับคุณไม้ผมสายตาม โอ้เพื่อนใหม่ชาวฟินแลนด์ของเรานี่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ดูวิธีการขับเขาคือเขามี skill ติดตัวพอสมควรเลยนะ คาดหวังว่าในอนาคตเราจะได้เห็นเขาถอยรถใหม่ออกมานะครับตอนนี้เขาเช่ามา ดูดิรถ คนไทยมีรถให้เช่าด้วยนะ จำราคาไม่ได้อะราคาเขาบอกมา บอกมาเท่าไหร่นะน่าจะเก้าวันหมื่นกว่าบาทมั้ง โอ้โหนี่อะไรอะของถมเหรอวะ นี่เราไปไหนกันนะ ไปไหนกันนะ เราไปไหนกันนะครับ โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย ว้าว ดูดิชาวต่างชาติมา ยกนิ้วทำไม ว้าวเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นไหมเมื่อกี้ข้างทางอ่ะ
เมื่อกี้เห็นไหม ไม่เห็นเหรอ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เรากำลังชี้แนะอะไรเขาเนี่ย
อ๋อมีอะไร
อ๋อ
มีหมี
เอาจริงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แกเหมือนกัน
<laughs> ให้เขาไปดูให้เขาไปดูแล้ว
ย้อนกลับไปดูก่อน
แล้วเดี๋ยวถามเขาว่าวนหนึ่งรอบเขาได้อะไรบ้าง
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ กูจะทอดแต่ไม่ก็ตดเยอะเหมือนกันนะ
โอ้โหตัวจริงอันเนี้ยตามหลังอ่ะไฟแลบทุกดอก
เดี๋ยวรอผมก่อน
จริงไฟแลบทุกดอก
เดี๋ยวรอผมจูนกัน
รถผมไม่ได้แฟดนะ รถเดิม
แต่เสียงโมริวากิเงียบดีนะ
ใช่ผมว่าเสียงเพราะดีนะ
เอ้ยคิดว่าท่อเดิมนะตอนแรกอะ
อืม อ่า
เสียงเพราะมันฟูไงพี่
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มีคนหนึ่งเขาบอกแบบนี้
เออ
<laughs>
แก่มากเลยอ่ะ
มัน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 จะมี
จับเลยคนแก่นี่ ไม่เอายายนะ
เขาแก่มากเลยอะ
เอาอีกเหรอ
นี่เลยมองขึ้นไปหมอหมี
เฮ้ยยุคข้าวผู้เยาว์เหรอ
ใช่ใช่
แต่ไม่เยอะนะไม่เยอะ
ไปอยากไปไปไปต่อต่อต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงๆอ่ะถ้าเกิดวนอ่ะแม่งจะมีอีกนะเว้ย
อย่าเลยเกรงใจเขาอ่ะพี่
แต่อย่าเลย เราไปไหน
แก่นะแก่นะ